พ thank okay. okay, okay. ั่ใหม่ละบ่ยังเรื่อ uh ยังลรื่องเบาสุกบุษันได้บ่มาเดี๋ยวพอดินเงาึ้นกว่าเก่าเออคิดดับนอตเลยมาหาเขายีห้อแล้ว่าซีลอยมาหาคืนเดี๋ยวหนูมาตุยพี่ดีงามเลยเด้อบุษคืออยู่กับเจ้าจอยพร้อมพร้อมแหงแล้วอยู่กับเจ้าหันบริยูบริเนาอเออเฮดูโพลเอออยากเอามาหาเมียเขามาหาเออเอออีนาคิดเทอาเท่าแล้วมา

เยมาอาเจอแล้วื่อเปห่นแเออจะไหนไปบอหรือเนีไหนสเพดช้ไปบอสไหมอถ้าไปกับสลิมไปกับอื่นก็เออไปกับรางคนไหนเออไปโลไปอไรมาเลยโล่จะบปอดเออจับสลีจับแปดไปนอกก็ะไปนอนต้นพอยโอ๊ยไปวัดนี่บอแ้วาองเจ้าสลีมเนี่บอสเห็นดนนี่งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ พว่าใหม่ละบอยังลืมยังลืมบาลซุกบรทานไดบอเออลืมบาซุกบทนได้ก็เอ่างพอดกนับัเออเออไหบเออเราสิไปเบิ่งดิเจดิเจยังน่นจะบอดิเจไก่ดิเจไก่ น้องน้องแพ่เล่าละเล่าบนนาซื้อตาบานเลยเพื่อนริมมาโอ้เพื่นว่นะเออเพื่นเอ้ยมื่อนี้เออเออเมียเมียเก่าเพิ่นไม่ยอมไมายามอีกแล้วไม่ยอมไมายำทั้งทีเลยเออเพื่อนโต้ริมนะเพื่อนทำคาราวงอะไรงามขึ้นกว่าเก่าบ่จ้ะวะเพื่ไม่ได้เพื่อนไม่ได้พอดนงามไม่ได้พอดนเออไม่ได้พอดนงามขึ้นกว่าเก่าเออขึ้นแบบนั้รเลยมา คี่หอได้วาสิลอยมาหนๆมาน่ะอเลยันอกจะลอยเออแ่วายังขี่ว่าเราอยู่บ่เออป็นห่อทหายมาบ่เออไม่นามันหายหจะเอามาใหมนี่ปะเออเฮ้ยแอแพปัะัวในริมมาอยากเอาประเด็นนั้นมาเด้อยวยุ่งเกินเออเปจะไรบ้าน อย่าสมักไก่เด้อฟะบ่าวบอเออปะปนนักเอยมาแล้วเขาแรงเจอกันอยู่ชามสัญญาเออเออแรงขอกันเนาะก็ดืความบุญลงอรอดีรอแห้งอเลยไนะอ้โหหายละ สะเพ่หายแล้วแล้วยางนี้แหละทุกคนเลยท่าไทยกันอยู่บอสบายดีอยู่บอได้เพอกันดนกระทําไทยกันเลยตีกระทัล้างกล่องวกระทัลงกล่องมาได้กทัาแล้วบอท่เรอบอารบอสเออแผลเขี่ยเขาในอนลงแผลเขียแล้วทุกคนเลย โอ้มหาเานังี่เ้ยจะมาหาน่ะยนี้แวไซาวแบบนี้อย่าซาวแองปเออตังมาสวดเราไปบุญโอโอตนนี้ปรืหว่ากินหอยเรากินหอยนตงสอบไปบุ่เนยนอไปเลยส่วนไปบุญเนาะอือไปแหละกไปกันดังรีมหรืไแล้วนางสาอยู่มึงหนึ่งนี่ เราอะโอ้ยเราไ้ได้โฟนสีอือนเราหยาดเร้ไปเบอร์นี้เจหรอเรานางสาอยู่อืออ้ไปมาแ้วพื้้วยกัิมกคสิไปก็นั่งริมแบบเมียสองคนนี่ส่ะเออจ้่บ่พภาพไปแหงหายแล้วเนาะเออเออเออสาริมงามคือนนเดี่ยวนี้เนาะเออเออต้องงามไนะเือกงามดงามเก่าเนาะเกิน ตุยพี่ดีงามเลยเด้บอบุคืออยู่กับเจา้าจอยพร้อมพร้อมแหงเออไปจับผักกิ่งจากไม้ไนะอ,อืมน่ะอยู่กับเจา้าหันบริยูบริณนอ,นอ,อ,อหันเออเฮดูเออเฮ็ดดูโผลเออแต่ก็เป็นเ้องที่นเพิ่นเพิ่นอืมแต่ว่าเพิ่น <P EN S 3> ไปออกไปอยู่บนนักเพิ่นกับท่าเรืได้พวใหม่เนาะเอาหาเอาได้อันออน,นี้กินห่อบะแมนอยากกลับใหม่บะจักนะแล้เจอกันอยู่ระเหว่างสาวแฝงเออ มียังกะคอยไปล่มประสานต่อก็อยู่หันเนาะโอ้มันนอเอเราสิไปเจ,จ,จาะเจาะเจาะแถวน่ะ <c oughs> <c oughs> แบบไปน,นั่งนี่แล้วไปเจาะเจาะเจาะกับเจ้าโอ้ยังไฟฟ้าดเพราะไอ้หนางเรมยนเขางามขึ้นนะงับขึ้นบ่เออก็ราะประเดี๋ยวโดนใกล้กว่าอยู่กับเจ้าเนาะอยู่กับเจ้านี่ยประเดี๋ยวเรื่องเออ